ตำรวจเอ๊ะกูนิดนึง กูทิ้งศพทุกรอบเลย
ใช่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 
ให้มันได้อย่างนี้เดี๋ยวว่า อืม ต้องรอแบบหมอแบบหมอใกล้ๆแล้วค่อยเด้งศพ หนูไม่ได้ ไม่มีวี่แววหมอตำรวจเลยอะ อะไรวะนี่ เขาไปอยู่ไหนกันหมดวะทำไมพี่คนนี้วิ่งแบบ หมอตำรวจคือไม่เจอเลยคืออะไร เล่นเข่ากันใหญ่แล้ว แปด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  ไม่มีวี่แววเลยอ่ะ จีก็ไม่กดไม่มีให้ขึ้นสักที
A few moments later.
อยากอ่านดักแชทจังเลยเว้ย เดี๋ยวกี่เคสนะ ตำรวจเด้งหนูเด้งให้ตำรวจดู ตำรวจหนูเด้งแล้วนะหนูเด้งแล้วนะ อืม ให้มันได้อย่างงี้ดีวะ อืม อ่าถ้าสีเราอ่ะคือมองง่ายเลยว่าเราอุ้มเห็นปะ คือไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่เลยอ่ะ มันเหมือนแบบมันเหมือนเสื้อประชาชนเนี่ยชุดเขาอ่ะ แต่ของเราอ่ะอุ้มอ่ะคือเห็นเสื้อได้ชัด ชัดแจ๋ว ตำรวจเอ๊ะกูนิดนึง กูทิ้งศพทุกรอบเลย อืม ดูดิ มันเตอร์ ตำรวจไม่มีเอ๊ะเลย มันมันเงียบสงบ เงียบเป็นป่าช้าเหรอ ขามันก็โผล่นี่ กินจนฟันหนูจะหลอหมดแล้วนะลูกอมเนี่ย
เลียต้องพาวต้องเบิกรถไหม
รถรูดเหรอ
ใช่
หาเพื่อนเลย
แป๊บนึงนะ ต้องอันนี้รับพี่ขอบอะเลียมีรถไหมพี่ขอบแป๊บนึงนะพี่
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
พี่ขอบมีรถไหมพี่
คุณฮาเดสจะไปไหม
พี่ขอบ
เอาเอาเอาลีอ่ะนี่ไงพี่ขอให้ไปกับเสียบดิ พี่ขอไปกับเสียบก่อนได้ป้าข้างหลังอ่ะนั่นอ่ะ
ได้ได้หมด
โอเคโอเคไป
ไปแล้วแล้วพี่
หาเพื่อนเลยนะพี่
ตอนนี้เพื่อนน่าจะเหลือประมาณสิบนาทีกว่าๆเดี๋ยวจับเวลาไว้อ่ะ
ไม่หรอ
อืมช่วยหาก่อน
เชื่อเร็วจังวะลงรางน้ำแบบ
ตอนนี้ขาดใครบ้าง
เอ้ยลงลงอุโมงค์แบบ ไม่รู้เลยแฮะไม่ได้เช็คชื่อเลยอะ
เดี๋ยวเช็คให้
เอออยากให้เซียบแกะสูตรให้เลยเชี่ยมันแรงมันดีมากอะนะ มันแป๊บเดียวถึงสองร้อยอะดูดิอ่ะดูเบรกฮะดูเบรกดิยังรถตำรวจอะ เชี่ยเบรกยังกับรถตำรวจอยากได้มานานแล้วรถแบบเนี้ย เบรกโคตรหนึบ
อ่ะเช็คให้
หนึบจัดอะรถอะ
ฮัลโหลฮัลโหล เออเออตอนนี้เขาอยู่กับพี่ดีแลนอะกำลังหาเพื่อนอยู่เธออยู่ตรงตรงไหนอะ โอเคโอเคมีมีคนไปรับไหมเขาไม่มีรถอ่ะ
เราอุ้มหม่อง
โอเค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 
ของเราอ่ะมีมีหม่องอ่ะอุ้มอ่ะมั้ง เจอเจอเจอ
ไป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  ท่อน้ำทางสอนอนะอันเนี้ย รถแม่งโคตรเร็วเลยว่ะ แต่น่าจะท่อน้ำไปไหนยาบอกให้แล้ว ตามไปเลยตามไปเลย กลางน้ำหลังสอนอนะ เห็นปะข้างหน้าเห็นปะ
เห็นเห็นเห็นอยู่เหินขึ้น
โอเค เหินเหินเหินขึ้นบน
เชี่ยรถแรงไปปะเนี่ย
อันนี้ไปทางเอ่อแป๊บนึงนะ
อุ้ยชิป
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โคตรเร็วว่ะ
แดง
เหินโคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ยเหินแบบโหดชิบหายคันเนี้ย เหินโหดเกิน
ฮัลโหลเธอเขาอยู่กับพี่เล่นครับเมื่อกี้เจอเจอมันอุ้มเพื่อนเราอะอยู่ตรงตึกแดงอะตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ว่าหลุดอะ เล่นในเมืองอะ เออถ้าถ้าเกิดว่าเขาจะไปกับเธอต้องเขาลองไหน
ไปส่งไหนวะ
เออให้เขาไปรอโรงพยาบาลใช่ไหมพี่นั่นจอดจอดโรงพยาบาลเลย
ได้ได้ได้
โอเค ปั๊มกันโรงพยาบาลปั๊มกันโรงพยาบาล เธอเธอเจอใช่ไหมถ้าเจอเดี๋ยวเธอไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนก่อน เฮ้ยพี่ดีแลนคันนั้นหรือเปล่าวะไอ้
ว่าตำรวจไง
ที่ตำรวจไล่อะที่ตำรวจไล่อะ
ฮะ
เมื่อกี้ รถโลปะ
ไม่มีตำรวจ
พี่เขาเมื่อกี้พี่ไล่อยู่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ไหน
โอเคเธอโอเคเธอไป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  พี่นั่นไปก่อนเลย ไปไปไป
ตำรวจนึกว่าเราก็อุ้มมัน
เออ ส่งให้ตำรวจดูไหมเขาตามเราไม่ไปได้เคส
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับตำรวจ งั้นลงรางน้ำอีกรอบนะ นี่คิดว่าเขาน่าจะวนนะ
ไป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  ยากนะใช่ไหม
ไม่ร้อยโลข้างหน้าเขาเช็คครับ
เหมือนเราเลือดเอ้ยรอดกันเยอะอยู่นะ เราต้องอุ้มสวนนะเมื่อกี้เขาคนล้มโคตรเยอะอ่ะเอ้ยลองเช็คดิ
ทำไมผมแม่งเป๋จังวะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ตรงไหนแล้ววะ
พี่ลองลองหาข้างล่างดู เรารอดเยอะอยู่อ่ะ คนที่ไม่ตอบจะเป็นปัง สิงโต ไม่ น่ารอด อยากรอด
แรงมากแรงแล้วก็เบรกดีด้วย ทั้งแรงทั้งเบรกดีเลย
ตอนนี้เราไม่มี cooldown ใช่ปะ
อ๋อไม่รู้หมดยังอ่ะ
เดี๋ยวเราเช็คแป๊บนึง เก้าถึงห้าเก้า พออยู่ค่ายทหารสามนาทีแล้ว
ไปไหม
ไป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 
มันมันแบบอันมากเลย แรงแบบแรงสัตว์อะดูดิ โหสองร้อยหกสิบอะ บ้าหรือเปล่า ถ้าคันนี้บูทได้ก็คือแบบแรงสัตว์แรงจัดอะ
เช็คทุกคนเลยนะพี่พวกร้อยโลพวกอะไรเงี้ย
ใช่ ดูมันเลี้ยวดีดูมันเบรกอื้อหือโอ้อยากได้ สูตรจูนเท่าไหร่ครับเนี่ย พี่ยากำลังเช็คดาร์ชาร์จให้อยู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยร้อยโลเห็นปะ
เห็น เช็คเหรอ
ดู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 ก่อน ใช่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  ตามเลยตามเลยเดี๋ยวส่งทีเองพร้อมเรื่อยๆเลย
เห็นหรือเปล่าคันเมื่อกี้
ใช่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 
ไม่ไม่รอดแล้วเว้ย กูรอดแล้วกูรอดแล้วมันหนูรอดแล้วหนูรอดแล้ว หนูรอดแล้วหนูรอดแล้ว เนี่ยถ้าเก็บเขาได้อุ้มสวนได้เลยนะ อุ้มสวนได้เลย แต่เขาน่าจะเรียกพวก
เขาแข่งกว่านะ โอเคโอเค
น่าจะเรียกพวก ไอ้ห้องพ่อคะ ไอ้แลนเจอไอ้แลนเจอ แลนกับลีอา ปื้มปื้มปิมปิมปิม
ตำรวจคันนี้ตำรวจตำรวจคันนี้
จีเจอไปจีเจอไปจีเจอ
คันนี้คันนี้เลยคันนี้เลย
เจอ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 ตำรวจตำรวจคันนี้ตำรวจตำรวจเห็นตรงไหมตำรวจตำรวจคันนี้ตำรวจตำรวจยิงหน่อยยิงล้อหน่อยยิงล้อหน่อยคันนี้คันนี้คันนี้
สีแดงเลยสีแดงเลยครับ ยิงล้อหน่อยครับ
คันนี้ตำรวจยิงล้อหน่อยยิงล้อยิงล้อตำรวจตำรวจตำรวจ เจอเจอเจอไปจีเจไปจีเจ สวยตำรวจสวยมาก ผมฟังให้ตำรวจผมฟังให้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวบล็อกต่อเดี๋ยวบล็อก
ตำรวจผมชนให้ผมชนให้ ตำรวจยิงล้อยิงล้อตำรวจยิงล้อตำรวจยิงล้อสวยสวยมากสวยมาก ตำรวจยิงล้ออีกที
นี่มึงสั่งเก่ง
ติดมาติดตำรวจยิง
มันสั่งเก่งเนาะไอเหนือไอเหนือสั่งเก่งเนาะ
สวยมาก สวยครับมันไปไหนไม่ได้แล้วครับคุณตำรวจมันไปไหนไม่ได้แล้วสวย สวยครับสวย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 มันไปไหนไม่ได้แล้ว สวยครับสวยพี่ยิงสวยสวย ยิงพี่สวย
ยิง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 
ตกแมป
เจอเจอเอ้ยมาดูเอ้ยมันมัน
ตาย หนูเชื่อมั่นในไม้จีครับหนูบอกแล้วมันหนูมันดวงแข็ง
หลบหลบหลบพี่หลบพี่หลบ
เลยเวลานอน
ดึงดึงไปดึงไปดึงไป ดึงให้หมอ
หนูบอกแล้วว่าหนูดวงแข็งพี่แชทเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเซนโดพาผู้ต้องหาไปด้วยครับ
วาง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 
หนูว่ามันดวง <laughs> มากับดวงเป็นไงล่ะ ไงล่ะ บอกแล้วไม่เอ่อหรอก ไม่มีทางเอ่อเขามากับดวง หนนมันดวงแข็งไอ้หนนมันดวงแข็ง
หมอสอบถามเบอร์หน่อยครับ
สี่สามศูนย์หกห้าครับหมอ
โอเคครับ
ครับ
เคส F เคส F ได้แล้วเคส F ได้แล้วเดี๋ยวผมพิมพ์เคสให้ครับ
แล้วหนูต้องขึ้นไปไงนี่ตายนี่ขึ้นไปตอนนี้ตายนี่ผบเหนือสั่งการไอ้ไอ้เหนือเป็นผบเลยเนาะ คุณตำรวจขึ้นได้ไหม <laughs> มันกระโดดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
โดดได้ครับเป็นสภาโดดได้
อ๋อเหรอผบเหนือวะผบเหนือ
ขึ้นมาเลยหมอ
อะไรครับ
ขอกินน้ำสักแก้วนึงหมอ
ปิมปิ
ได้เลย
ไม่ไหวจริง
มว่ะ
ได้เลยได้เลย เหลือเคสไหนครับในเมืองเหลือเคสไหนอะ
ปิมว่ะ
เคสโอนะ
ฮัลโหลครับ
มึงอยู่ไหนมึงไหน
กำลังไปสอนอครับ
เคลียร์นะครับโอเคโอเคโอเค
เออเออกูรอสอนอทางนั้นอ่ะ
ครับ พี่พี่หาเพื่อนก่อนก็ได้นะ
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
พี่ไปช่วยหาเพื่อนก่อนก็ได้
ห้าหนึ่งสี่สามหนึ่งเคสทีนะครับ
ไม่กูก็ช่วยช่วยนี่ไงเพราะกูอัดแชทไม่ได้กูไปรอรับนี่ไงมึงก็ไม่ต้องติด
โอเคโอเค
แค่นั้นแหละเพื่อเจอเออมาละ
ค่ายทหารค่ายทหารเหลือแค่เดียวแล้วครับแค่เดียวแล้ว
เหลือเคสเดียว
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี